คุณปราณีค่ะจากเชียงใหม่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณปราณ
สวัสดีค่ะ คุณถีนอมเจนนี่ค่ะ
ค่ะ
ครับ ถามเรื่องใดครับ
เชิญค่ะ
เพราะว่ามีปัญหากับข้างบ้านนะคะ
ยังไงคะ
เขาเสียงดังตลอด
อื
แล้วก็
ม
ดังจุดเตาฟืนน่ะ ทั้งวันทั้งคืน
อืม
เราไปร้องมาทุกหน่วยงานแล้วเราเขาก็ไม่มีผลสำเร็จสักอย่าง
อืม
เพราะว่าเขตบ้านนั้นนี้อยู่กับประธานชุมชนค่ะ
อืมค่ะ อ๋ออยู่กับประธานชุมชน
ประธานชุมชนเป็นใจเขา คดีแมวก็เอายอมความ คดีพรบคอมพิวเตอร์เขาก็ยอมความค่ะ
อืม
อื
ก็ต้องป้าอยู่เทศบาลหรืออบตล่ะ
ม
เทศบาลค่ะ
ก็ต้องให้เทศบาลครับเหตุเดือดร้อนรำคาญ
โอ้ยไปหมดแล้วค่ะ คุณถนอม
ถ้างั้นก็ไม่ได้แล้วล่ะครับถ้าเทศบาล
กองกำกับ
อืม
ภาคห้าก็ไปร้องเรียนภาคห้าแปดคดีไม่ได้สักคดี
โอ้โห
อื
อืม
แล้วเราผลกระทบอยู่กับเราไงน่ะ
ม
เขาเสียงดังอ่ะเขาทำอะไรกันดังอ่ะ
โอ้ยเขากินหมากพม่าเคี้ยวหมากพม่า
แล้วมันดังขนาดเคี้ยวหมากมันดังเลยเหรอเคี้ยวหมากมันดังเลยเหรอ
หมากนี่มันเป็นหมากเมา มันไม่ดังอ่ะ เวลาเคี้ยวแล้วมันเมาเมาแล้วบ่นทั้งวันทั้งคืน
อืมก็คือเสียงดังจากพฤติกรรมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
อืมเอาเถอะเอาเถอะก็ทนทนกันพอได้ไหมอ่ะทนกันบ้างไหมเขา
ค่ะ อืม
ไม่ได้เลยเพราะ
แค่เคี้ยวก็บ่นไม่ได้เลย
บ้านเก่าเขาอ่ะเขาก็บ่นอย่างเงี้ยมีคนผูกคอตายมาแล้วหนึ่งคน
คือผมเข้าใจว่าคือผมก็เออผมเข้าใจว่าคนจะแก้ปัญหาก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะนะมันเป็นเสียงบ่นของคนในบ้านอ่ะนะจะไปฟ้องจะไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
บังคับอะไรเขาออกก็ไม่ได้มีทางเดียวเราย้ายออก
อื
<laughs> ให้เขา
ม
ไม่
ออก
เราอยากขอว่าอยากพบผู้ว่าหรือนายอำเภอแบบว่าให้เขา
ไม่รู้จะทำยังไง โอ้ยป้ามันมัน
เอา
มันไม่จำเป็นขนาดนั้นล่ะครับเพื่อนบ้านเคี้ยวหมากอยู่ในบ้านแล้วบ่นบ่นแล้วเราอยู่ข้างบ้าน
เออเคี้ยวนี่เราไม่ว่าเขาเขาเคี้ยวเขาเมาแล้วเขาบ่นทั้งวันทั้งคืนค่ะ
อ
อืม
ื
แต่เขา
เราอัด
ม
ไม่เคยมาทำอะไรเราใช่ไหม
คลิปกล้องหน้ารถไว้ติดกล้องวงจรห้าตัวอัดไว้
หรือว่าไง
อืม
มีสิบกว่าคลิปเนี่ย
จะไปฟ้องไปมาหมดทุกที่ทุกทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี
ค่ะ
คุณคุณยายคุณยายปานีอายุเท่าไหร่อะครับยาย
ค่ะ หกสิบแปดค่ะ
ย้ายบ้านดีไหมยาย
ย้ายก็ไม่ได้พ่อประธานเขาโลภเอาที่เราไปให้เขาไปแล้ว
<laughs>
ว่าว่าเราไม่ได้เลยไปบ้านเขาเขาแปลงหลัง
ไม่รู้จะทำยังไงกับยายเนี่ยจนปัญญา
เอ
เอา
เลยเรื่องนี้
อคุณยาย
หลังคาขึ้นบ้านเรา
ครับ
อืม
อืม
อ่า
คุณยายอยู่กับใครคะเนี่ยคุณยายอยู่กับใคร
เราเอาใบนิ้ว ใบนิ้ว ปิด
ไวนิล
ไอ้ทาง
เออ
เอาไวนิลมาปิด
ลมเราชายคาเราหมด
เออ เออ
มีปัญหากันมานานแล้ว
เรา
เอา
แหละลุงเนา
ถ่ายรูปอะไรไว้หมดหลักฐานเรามีพร้อมหมด
อืม อืม เอาละครับคุณยายครับผมให้คุณยายบ่นตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะให้เป็นข้อมูลกับคุณผู้ชมว่าเราบางทีเราก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างได้ยินทุกอย่างเราก็มีความทุกข์อ่ะ
นั่นแหละ โอ้ยไม่ได้หลับทั้งวันทั้งคืนเลย
อืม
เพราะบ้านจากห้องนอนเรากับบ้านเขาห่างแค่รอนสามแผ่น
เขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นใครอ่ะเป็นญาติกันไหม
ไม่เนี่ยก่อนเขาอยู่ตรงป่าช้าแขกอิสลามอยู่ตรงแสงตะวันนู่น
อืม
อืม
แล้วแม่เป็นคนดีรับจ้างหาบน้ำ
แล้วเขาอายุเท่าไหร่อ่ะเขาอายุเท่าไหร่แล้ว
แล้วมาอยู่ ประมาณห้าสิบกว่ามั้ง
อืมแล้วใครไป ประธานชุมชนไปพูดไปคุยกับเขาเตือนเขาไม่ได้เลยเหรอ
เขาเป็นพวกประธาน เพราะในซอยเนี่ยเขามี
เป็นพวกประธาน อืม
พวกค้ายาตลอด
อืมเดี๋ยวแม่ขอแค่ขอแค่นี้ก่อนนะคุณยายนะเดี๋ยวคุณยายหลุดไปอะไรไปเยอะๆไปนะคุณยายครับ
อื ม ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ยายครับเห็นใจยายครับเห็นใจยาย
ค่ะ
อืม
นะเห็นใจนะยายไปมาทุกที่แล้วนะจะไปขอพบผู้ว่ามาคุยเรื่องคนบ่นข้างบ้าน ผมไม่มีปัญญาแก้เรื่องนี้น้องจิมมี่นะ
อืม ค่ะ
เอาฝากให้น้องจิมมี่ช่วยยายที นะหวังว่าเธอจะช่วยยายได้
ได้ค่ะสิไปบอกภาษาอีสานนำเล่านะ
หากระดาษทิชชู่อุดหูไว้ก่อนอุดอุดจริงๆบางทีบางที
ใช่ใช่เราอาจจะต้องมอง
เราได้ยินทุกเรื่อง ไม่ได้หรอกครับได้ยินทุกเรื่องไม่ได้ไม่ได้ยินเลยก็ไม่ได้
มองผ่าน อื
นะครับเห็นทุกเรื่องก็ไม่ได้เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
ม ค่ะ
นะ